บอก มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่ มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่มักอีหลีมักอีหลอแต่มาก็สวยเด้เฮ้ย
มักเจ้าได้บัวไอ้สิมักเจ้าอยู่บัว มักเจ้าได้บัวไอ้สิมักเจ้าอยู่บัว อาสูงยาวขาวโบอาสูงยาวขาวโบ สูงยาวขาวโบอาสูงยาวขาวโบ
คือ ใครร้องเพลงนี้ทำไมร้องทุเรศจัง
กูอุบาทปะนี่ปะสูฮะ
ฮะ
พี่อุบาทขนาดนี้เหรอ
ไม่ ตอนพี่ร้องพี่ร้องอาปากกว้างๆไง
อ๋อเหรอไอ้นี่มันกว้างเกินไป
อะไรนะ ไหลต้องขึ้นไหลต้องขึ้นอย่างนี้ ไหล ไม่ต้องยิบ
โอ้ย
มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่
โอ้ย
มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่
อย่าไปเต้นกับเขาสิ
อ่ะลอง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 ดิ
ไม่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 
เขาไม่กล้าทำร้ายคนที่เขา อยู่กับเขาอยู่คนอยู่ที่อยู่เขาหรอก
ผมร้องเพลงคุณผมทำร้ายคุณตอนไหน
ฮะ
ผมร้องเพลงคุณนะเนี่ย
มึงทำท่าทางผมสิ มึ <laughs> ง สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
สนองชังคอ
เฮ้ยไม่รู้เหรอตอนเด็กๆชื่ออะไรผมนึกฉลาด ผมนึกฉลาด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  คือ ถ้าไม่ถ้าพี่ไม่จัดฟันไหมรู้จักไดโนอาทิตย์ไหม
อะไรนะ
ไดโนเสาร์อ่ะ พี่เหมือนมากจัดฟันเข้ายังไงเลยหล่อใช่ไหมใช่ไหม
อืม
จัดฟันเข้าเลยหล่อเหมือนพี่แก๊ปแต่ก่อนได้ฟันเหยินมากนะ พี่แก๊ปอ่ะเป็นอะไร เอางี้
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่น้องชังคอ
ไม่ทั้งร้องด้วยมันไม่เหมือนเอาแบบลิปซิงค์เดี๋ยวผมจะร้องนี่ มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่ มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่มักอีหลีมักอีหลอตาจอยแดนนองลางอาสูงยาวขาวโบ อาสูงยาวขาวโบ มักเจ้าได้บ่มัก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 เจ้าได้บ่
ทำไมกูเหนื่อยจังวะวันนี้